สวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับไปเรียนรู้ เกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนมานะครับ ก็เรียนรู้แล้วก็มาปฏิบัติเลยนะครับ เอา ทำแบบทันใจเลยนะครับ มาถึงก็ หมักนะครับผม ขี้วัวนะครับ ใส่น้ำหมักเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สองกระสอบนะครับ ใส่ลงไปหมักไว้ นะครับ เรียกว่าเรียนรู้แล้วลงมือทำเลยครับ ไม่รอช้า โบราณว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม แต่ในยุคปัจจุบันนี้ ยิ่งช้ายิ่งอดนะครับ อะไรที่ลงมือได้ทำได้ รีบไขว่คว้าลงมือทำก่อนเลยครับผม ทำก่อนก็ย่อมได้เปรียบนะครับผม ยิ่งช้านานก็ยิ่งเสียเปรียบ นะครับ แล้วก็แช่ลงไปแล้วก็ ไม่มีกลิ่นนะครับ ขี้วัวก็ซื้อ ต่อจากอาจารย์มานะครับ อาจารย์เอกสกลนครนะครับ ก็ซื้อต่อจากท่านมานะครับ อาจารย์ท่านก็ใจดีมากนะครับ ให้ เรียนรู้นะครับ ให้เรียนรู้บอก กรรมวิธี ในการกระทำนะครับผม เรียนรู้ในการทำ อะไรอะ เรียกอะไรครับ เทรดดิ้ง เทรดดิ้ง หรือเปล่าเทรดดิ้ง อาหารหรือบ้านพักของ ไส้เดือนนะครับ วันนี้ก็ไปเรียนรู้กับท่านมานะครับผม ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับ สอนทุกอย่างนะครับ ไม่มีกักนะครับผม เราก็เรียนรู้แล้วเลยก็เลยอยากรีบลงมือทำไวๆนะครับ ตอนนี้ก็สั่ง ตัวไส้เดือนกับท่านไว้นะครับ รอเดี๋ยวท่านทำให้แล้วก็จะไปเอานะครับ มีโอกาสแล้วก็เลยรีบไปคว้าทำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำสถานที่ พอได้เลี้ยงได้ เพาะ ตัวไส้เดือนไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่พูดถึงการค้านะครับผม เราพูดถึงการขยายพันธุ์กันนะครับ ก็จะพยายามขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเมื่อเราพร้อมแล้วเราค่อย เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อีกทีนะครับผม ก็จะทำแบบว่า เก็บ ใช้การเพาะ สายพันธุ์ให้เยอะๆนะครับ อาจารย์ท่านก็ชี้แนะมาว่า ให้เริ่มในการขยายสายพันธุ์ให้เยอะๆก่อนนะครับผม พอเรามีเยอะๆปั๊บเราค่อยไป คิดโครงการต่อๆไปข้างหน้านะครับผม ตอนนี้พอซื้อ ขี้วัวมาจากท่านก็เลยรีบลงมือทำก่อนนะครับผม ก็ขอพ่อฟื้นนะครับ ขอใช้สถานที่ก่อนครับผม ก็เป็นเป็นอ่างน้ำนะครับผมเป็นอ่างน้ำที่ใช้ ล้างทำความสะอาดนะครับผมก็เลยขออนุญาตท่าน เอาลงมาใช้กันนะครับผมครับ ก็เดี๋ยวไว้ชมกันคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณนะครับ